สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการที่เล่น Omi แล้วโดนแบน มีใครเป็นเหมือนกันบ้างคือเล่น Omi แล้วสักพักกับ Tinder เนี่ย ก็จะโดนแบน โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ หนึ่งเลยเขาคือเขาห้ามลามกอนาจารไม่ได้เลย คุยแบบล่อแหลมอะไรเงี้ย AI จับตรวจจับมาก สองเลยนะคะ ส่งภาพลับภาพอะไรเงี้ยก็ห้ามเด็ดขาด ซึ่งเราก็ไม่เคยทำนะ แต่เรารู้อยู่เขาห้ามอะไรเงี้ยสามเนี่ย ลง Line ID IG อ่ะให้ไม่ได้เลย มันจะตรวจจับใครที่ให้ Line ID ซ้ำๆอ่ะมันก็จะแบน ซึ่งเราก็ต้องระวังนะคะ เรื่องนี้มันก็แบนไปหลายคน แล้วก็เห็นใจทุกๆคนที่แบบโดนแบน เราก็เลยจะออกมาเปิดเผยว่าทำยังไงที่จะทำให้ไม่โดนแบน ถ้าเล่น Omi ครั้งใหม่นะคะ ขอเตือนนะคะ ใครที่เล่น Omi นะคะ มือใหม่ห้ามสมัครพรีเมียม ห้ามสมัคร Supreme นู่นนั่นนี่เด็ดขาด อย่าคิดว่าคุณสมัครแล้วคุณจะได้อภิสิทธิ์นู่นนั่นนี่ไม่นะจ๊ะ สมัครปุ๊บโดนแบนเร็วกว่าเดิมด้วยจ้าบอกเลย แบนเสร็จเงินหายไม่ได้คืนสักบาทนะจ๊ะ แอปนี้นี่คือแบบว่า จุบเงินเราไปเลยคือแอปจุบเงิน ได้ปุ๊บได้เงินปุ๊บคือถีบหัวแล้วส่งเฉนหัวเลยจ้ะอย่าสมัครพรีเมียมเด็ดขาดนี่ขอเตือนเลย ใครที่เล่นแอปหาคู่นะคะ ถ้าคันจริงๆ1เดือนอะเต็มที่ก็1เดือนไม่อยากเสียดายเงินเยอะอะไรเงี้ยหรือไม่แคร์ money ก็1เดือนนะจ๊ะแล้วก็ถ้าโดนแบนก็ restart เครื่องนะคะ ซื้อ Android มานะคะ restart เครื่องซื้อเบอร์ใหม่เปลี่ยนอีเมลใหม่นู่นนั่นนี่แล้วก็เล่นได้เหมือนเดิมแต่ก็ต้องเสียเงินใหม่นะคะ ถ้าใครไม่แคร์ don't mind นะคะ นอกจากที่ห้ามลามกอนาจารนะคะ ห้ามคุยเยอะคือ Omi เนี่ยเขาสนับสนุนให้เป็นโปรแกรมรักเดียวใจเดียวหาคู่ เพราะฉะนั้นใครที่ฮอตนะคะ มีหนุ่มๆคุยเยอะมีสาวๆคุยเยอะอันนี้มีโอกาสโดนแบนสูงนะคะ Omi จะตรวจจับเลยใครที่คุยเยอะอะไรเงี้ยหรือมีคนทักหาเยอะนะคะ ต่อไปนะคะก็คือว่าเล่น Omi เนี่ยต้องพยายามปัดเฉพาะคนที่ชอบจริงๆ ถ้าเราปัดเยอะอะปัดถูกใจคนเยอะๆอะมันก็จะแบน แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่สาเหตุหลักนะคะ บางทีมันอยากจะแบนอะไรมันก็แบน บางทีรูปเราอะสวยเกินไป มันก็แบน มันก็บอกว่าไม่ใช่รูปจริงบ้าง แล้วก็บอกเราให้เราพิสูจน์ยังไง มันก็ไม่สนหิตสนแต่อะไรเลย มันก็จะแบนอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลย เรามาแก้ปัญหากันดีกว่าว่าทำยังไงให้กลับมาเล่น Omi แล้วก็ Tinder ได้ใหม่อีกหนึ่งรอบ ไปหนึ่งนะคะ ไปซื้อโทรศัพท์ Android นะคะ ยี่ห้ออะไรมันก็ได้มาหนึ่งเครื่องนะคะ ก็ 2นะคะ ซื้อซิมใหม่เลย เปิดซิมใหม่ชื่อใหม่นะคะ ก็คือไปซื้อซิมใหม่เลยตามเซเว่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ 3นะคะ ให้กด พอเราลงไอ้ทะเบียนใหม่เสร็จปุ๊บ3คืออีเมลใหม่ นะคะ อีเมลสมัครใหม่เลย4นะคะ Play Store ใหม่ ต้อง Play Store ใหม่ด้วยนะ Play Store ใหม่ คือถามว่าซื้อเครื่องเดียวพอนะคะ เพราะว่าถ้าเราโดนแบนอีก แล้วก็เป็น restart เครื่องบอกว่า restart ที่เป็นเครื่องใหม่เลย ก็สามารถกลับมาเล่นได้อีก โดยการที่เราซื้อซิมใหม่ อีเมลใหม่ Play Store ใหม่ แล้วก็กลับมาเล่นได้อีกครั้งนะคะ บางทีไม่จำเป็นต้องใหม่เลย แค่ซิมใหม่หรือล้างเครื่องก็กลับมาเล่นได้นะคะ บางเครื่องอ่ะ เป็นอย่างนี้ เราก็สมัคร ID ใหม่ไปเลยจ้ะสวยๆ อย่าไปแคร์นะคะ แบนก็แบนไปจ้ะจะสมัคร หรือว่าใครนะคะ มีโทรศัพท์ Android อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่แคร์ข้อมูลนู่นนั่นนี่ที่อยู่ใน Android นะคะ พร้อมที่จะสมัคร Play Store ใหม่ สมัครอีเมลใหม่นะคะ ก็ใช้เครื่องนั้นได้เลยจ้ะ ถ้าได้โดนแบนอีก แล้วก็ไป restart เครื่องนะคะ ไปหาวิธี restart เครื่องเอาจากร้านมือถือนะคะ ว่าทำยังไงที่จะ restart flash แบบแฟลชเครื่องไปเลยว่าให้มันเป็นเครื่องใหม่อะไรเงี้ย ก็ไปหาวิธีทำเอานะคะ ไม่รู้ทำยังไง เราก็ทำไม่เป็น เพราะว่าเรามีร้านมือถือประจำ เราก็เลยให้ร้านทำให้นะ ก็เล่นใหม่เรื่อยๆ แล้วมันก็จะแบนอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ยิ่งเหมือนกับมันตรวจจับภาพเราได้ แล้วก็ยิ่งโดนแบนเข้าไปอีกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ มันก็งงบางคนนะไม่ยืนยันตัวตนก็เล่นได้ งงมาก คือใน Omi มันไม่ค่อยมีมิจฉาชีพ เพราะว่าเหมือนกับ คือส่วนใหญ่ที่เล่นมีแต่เด็กน้อยเนาะ มันก็ไม่ค่อยมีเงินกันอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยมีมิจฉาชีพเว้ย ถามว่ามีคนใช้รูปคนอื่นไหม ก็มี น่าจะอาจมีคนเอารูปเราไปใช้หรืออะไรเงี้ย เราก็ สรุปนะคะทุกคนก็คือถ้าเรามี Android อยู่แล้วนะคะ แล้วเราไม่กลัวข้อมูลหายนะคะ ก็ล้างเครื่องใหม่ไปเลยจ้ะ ล้างแบบว่าให้เป็นแบบ เป็นเครื่องใหม่อะนึกออกไหมแล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ ซื้อซิมใหม่ เปลี่ยนอีเมลใหม่ ถ้าเปลี่ยน Play Store ใหม่ได้ก็ดีนะคะ แต่เราไม่เปลี่ยน Play Store เราก็เล่นได้นะ ก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรเงี้ย มันก็แบนอยู่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็พยายาม match ให้น้อยนะคะ คุยคนเดิมๆ ถ้าเปลี่ยนคนคุยเยอะๆอ่ะ มันจะจับตาเลยนะคะ ถ้าคนไหนชอบถูกใจก็คุยให้ขอไลน์ไปเลย ออกจากแอปนี้ไปเลยอะไรเงี้ย คืออย่าไปเล่นต่ออะไรเงี้ย คนไหนชอบจริงๆก็ขอไลน์ไปเลย แล้วก็ปัดเฉพาะคนที่ชอบจริงๆเท่านั้นนะคะ ระวังก็มันก็จะเลี่ยงการโดนแบนให้น้อยลงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รูปอย่าสวยมากนะ เพราะว่าถ้ารูปสวยมากมันก็จะมองว่าเราเป็น AI เป็นนู่นนั่นนี่ไปนะคะ เป็นสแกมเมอร์ไป เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากแค่นี้นะคะ